เอาตัวนี้เพื่ออันเพื่อนี่เอาสาม อันมันหนึ่งก่อนเอาสามสิบสามเอาสามสิบสามโลก่อน
ขอบคุณค่ะ
ที่สองด้วย
สี่สิบ
สี่สิบสามสิบเก้า สามสิบเก้า
นี่หัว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 
ตอนนี้ เก้ายี่ยี่สิบเก้า
ไอ้ ไอ้ใหญ่ก็ค่าที่ห้องสร้างห้องเขาบริษัท
เออได้
ณตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาโพนะคะอำเภอ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะณวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ กันยาค่ะปีหกแปดค่ะ
แสดงว่าหัวใหญ่บ่ได้เนาะ
นะคะนี่คือ
บ่บ่ค่อยได้แต่ว่าแม่นบ่ได้จ้ะนี่ก็ใหญ่บ่ได้จ้ะนี่
หัวเผือก หัวเล็กหัวใหญ่นะคะแล้วก็ลูกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราทำการซื้อนะคะ และส่งออกนะคะ
สามสิบ
นี่เลยนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่สนุกสนานกันทีเดียวนะคะทางก็จะเละๆหน่อยนะคะ กำลังขึ้นตาชั่งค่ะ
สามสิบหก
เราใส่กระสอบเดี๋ยวไป เรียงใส่ถุงอีกทีหนึ่งนะคะ
เขาลูก
ก็
เขาจะปลูกเขาลูกเนาะ
เอาภาพบรรยากาศ ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ